สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะขอนำเรื่องราวของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเพื่อเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ วัดหน้าพระเมรุหรือวัดหน้าพระเมรุราชิการามวรวิหารตั้งอยู่ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาริมคลองสระบัวด้านเหนือของคูเมืองหรือแม่น้ำลพบุรีเก่าตรงข้ามกับพระราชวังหลวงเดิมมีชื่อว่าวัดพระเมรุราชการามแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครนั้นเป็นผู้สร้างและสร้างในสมัยใดนะคะซึ่งสามารถพิจารณาได้ว่าน่าจะเป็นวัดสร้างขึ้นตรงที่ถวายพระเพลิงกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งต้นสมัยอยุธยาบอกเลยนะคะว่าถ้าสายบุญมาเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยาแล้วจะต้องแวะมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ให้ได้เลยนะคะเนื่องจากความสวยของวัดแล้วก็ยังจะมีความสวยของพระพุทธรูปที่อยู่ในพระอุโบสถและในพระวิหารที่วัดหน้าพระเมรุอยู่ด้วยค่ะสามารถพูดได้ว่าวัดหน้าพระเมรุเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวสายบุญเลยนะคะสำหรับพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถที่หน้าวัดพระเมรุเป็นพระผู้มีชัยชนะเหนือหมู่มารทั้งสามโลกพระประธานในพระอุโบสถวัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยซึ่งเป็นตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสำเร็จพระอรหันต์นิ้วจรดลงไปที่พื้นเพื่อให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าพระองค์นั้นได้ตรัสรู้แล้วพระพุทธรูปองค์นี้ได้ทรงเครื่องใหญ่มหาจักรพรรดิและหล่อด้วยทองสำริดลงรักปิดทองหน้าตักกว้างประมาณ 4.5 เมตรและสูงถึง 6 เมตรอยู่ในพระอริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ซ้ายนั้นวางหงายบนพระเพลานั่นก็คือตักส่วนพระหัตถ์ขวานั้นวางคว่ำบนพระชานุซึ่งนั่นก็คือเข่าค่ะรูปแบบพุทธศิลป์ของพระพุทธรูปเป็นการผสมผสานคติความเชื่อแบบเทวราชาของขอมกับแบบธรรมราชาของกรุงศรีอยุธยาโดยออกแบบองค์พระให้มีเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์รูปแบบจึงออกมาเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องมหาจักรพรรดิซึ่งเครื่องทรงของพระพุทธรูปนั้นมีลวดลายละเอียดอ่อนช้อยงดงามหาที่ติไม่ได้พระพักตร์ของพระพุทธรูปนั้นมีลักษณะค่อนข้างดุดันพระเนตรยาวเรียวพระนาสิกโด่งงุ้มและพระโอษฐ์กว้างเป็นพระพักตร์ที่มีเอกลักษณ์องค์หลวงพ่อพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นโดยพระองค์อินในสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ในรัชกาลที่10แห่งกรุงศรีอยุธยา ได้สันนิษฐานกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ได้รับปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ยังได้รับการบูรณะอีกครั้งในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ ย้อนไปเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองวัดหน้าพระเมรุนั้นรอดพ้นจากการถูกทำลายจากพม่า เนื่องมาจากตั้งอยู่ใกล้พระราชวังหลวง และพม่ายังได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งกองทัพทำให้วัดหน้าพระเมรุและองค์หลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถยังมีสภาพสมบูรณ์สวยงามจนถึงปัจจุบัน เมื่อคราวสมเด็จพระเจ้าอลองพญาของพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช 2303 พม่าได้ยกเอาปืนใหญ่มาตั้งที่วัดหน้าพระเมรุราชิการามกับวัดหัสดารามหรือวัดช้าง พระเจ้าอลองพญาทรงจุดปืนใหญ่หมายจะทำลายกรุงศรีอยุธยาด้วยพระองค์เอง แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถบังเกิดความอัศจรรย์ขึ้น เมื่อพระองค์ทรงจุดชนวนปืนใหญ่นั้นเกิดระเบิดขึ้นปากกระบอกปืนแตก สะเก็ดระเบิดลุกเป็นไฟต้องพระวรกายบาดเจ็บสาหัสประชวรหนักในวันนั้น วันรุ่งขึ้นพม่าเห็นท่าไม่ดีจึงเลิกทัพกลับไปทางเหนือ แต่ยังไม่ทันพ้นเมืองตาก พระเจ้าอลองพญาก็สิ้นพระชนม์ระหว่างทางค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถได้รับการบอกเล่าต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากมายมากราบสักการะขอพร และชื่นชมความงดงามขององค์หลวงพ่อกันเป็นจำนวนมาก ใครมาที่วัดหน้าพระเมรุก็ต้องประทับใจ เพราะองค์หลวงพ่อนั้นสวยงามสมบูรณ์แบบทุกสัดส่วน หาพระพุทธรูปองค์ไหนเสมอเหมือนไม่ได้จริงๆค่ะ